ขับรถวันฝนตกค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะไปทางเคหะค่ะ สุดทาง บี ที เอส ค่อยยังชั่วหน่อย เราอุตส่าห์เลือกเวลาที่คิดว่าฝนหยุดแล้วนะ ออกมาเอ้า ยังมีพรำขนาดว่าเราดูเรดาร์น้ำฝนแล้วนะคะเนี่ย เราก็ว่าเขาเว้าตรงบ้านเราหน่อยหนึ่งแล้วออกมายังเจอ สมุทรปราการค่ะ ช่วงนี้พวกเราคงโดนฝนกันทั่วหน้าเลยเนาะ เห็นทั่วเลยอะ่ะ ก็พาชมบรรยากาศสมุทรปราการ ตอนสายๆนะคะ น้องๆเข้าเรียนกันหมดแล้ว เมื่อเช้าตกตั้งแต่เจ็ดโมงกว่า คงชุลมุนกันพอประมาณ ถึง บี ที เอส เคหะแล้วค่ะ เช้าๆสถานีนี้ก็ก็คนมาใช้บริการเยอะอยู่ค่ะ สถานีแรกของสมุทรปราการนะคะ รถใหญ่เยอะค่ะ ต้องคอยระมัดระวัง พอใกล้เขาเราจะหนีให้ไกลเลยเรากลัว จากถนนสุขุมวิทนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย เข้าถนนสายลวดค่ะ และเห็นคอนโดสวยงามเลยนะคะ มุมถนนทีเดียว เดินไปนิดเดียวถึง บี ที เอส สายลวดค่ะสะดวก มีเพื่อนๆเข้ามาอยู่กันเยอะแล้วนะคะ เห็นมีรถจอดในลาน มีเสื้อผ้าตาก เห็นคนเดินเข้าออก ชั้นล่างมีลอสันสโตร์ด้วยนะคะ อุ๊ย ทำไมรถติดไฟแดงฝั่งนู้นยาวจัง อุ๊ย ทำไมรถติดไฟแดงฝั่งนู้นยาวจังคะ นี่ค่ะถนนสายลวดค่ะ เอ้า ตรงนี้ฝนตกจะแห้งไปแล้วเนอะ เมื่อกี้เรามาจากบางปูยังยังตกเยอะอยู่ค่ะ ปัดน้ำฝนเล็กน้อย วิ่งวิ่งมานะคะ ถนนสายลวด เราเข้ามาจากสุขุมวิทสายเก่านะคะ ก็จะมีเขียนว่าถนนจักรภาคเห็นง่ายค่ะ จะเป็นไฟแดงเดียวในซอยสายลวดเลย วิ่งเข้าจักรภาคนะคะ ในนี้จะมีโรงพยาบาลสมุทรปราการ เข้าหน้าโรงพยาบาลเลย หรือถ้าเลยไปนิดนึงจะมีที่จอดรถของโรงพยาบาลด้วยนะคะ แล้วก็เข้าด้านข้างของโรงพยาบาลได้ รถติดเหรอ รถติดค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ รถฝั่งนู้นก็ติดไฟแดงอยู่ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้วค่ะ โรงพยาบาลสมุทรปราการจะอยู่กลางๆซอยจักรภาคเนี่ยค่ะ อันนี้ถือว่าดีทีเดียวนะคะ ปกติ เออเช้าเช้าเนี่ย ซอยโรงพยาบาลนี่จะติดมาก มีที่จอดรถ สามสิบ บาทนะคะ เนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นที่จอดรถของเอกชนเราก็เสียตังค์กันไป แต่ก็สะดวกนะคะ มีให้บริการเราก็ดีใจแล้ว แต่ถ้าเข้าไปอีกด้านหนึ่งทางด้านข้างที่บอกนะคะ ก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้าจักรภาคมาเนี่ย จะเป็นลานจอดรถฟรีของโรงพยาบาลค่ะ แต่รถก็เยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ โรงพยาบาลสมุทรปราการอยู่ขวามือนะคะ หน้าโรงพยาบาลนะคะ มีพวกเรามาใช้บริการกันเยอะค่ะ เดี๋ยวนี้บริการดีขึ้นเยอะเลยค่ะ สมุทรปราการ โรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ รถติดนิดนึง ต้องทำใจร้านอาหารอะไรแถวนี้ก็เยอะ แล้วก็ในโรงพยาบาลเองก็มีฟู้ดคอร์ทนะคะ หน้าโรงพยาบาลเลย สะดวกสบายค่ะ มีอาหารบริการนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้ในโรงพยาบาลก็คือจัดบัตรคิวอะไรเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ติดนิดนึงค่ะ รถออกจากโรงพยาบาล ก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ โรงพยาบาลสมุทรปราการ